ให้ท่านพูดถึงเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาสตรีในครั้งนี้ครับผม
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกผลสำเร็จหนึ่งของ การฝึกอบรมอาชีพให้กับ สตรีและก็เยาวสตรี ถ้าจะสังเกตว่าการทำงานของ ของเรานั้นของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้น ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วน ถ้าท่านสังเกตดูว่าเราจะร่วมกับทางอาชีวะทาง อบต.ทาง พื้นที่รวบรวมกลุ่มสตรี ที่มีความสนใจ ที่จะพัฒนาฝีมือตนเอง ต่อยอดทักษะฝีมือในการ ทำอาชีพ นี้ทางศูนย์ก็ เร่งรัดที่จะ เสริมศักยภาพตรงนี้ให้กับชุมชนให้กับสตรีต่างๆที่สนใจ ก็เป็นโอกาสอันหนึ่งที่ทางราชการจะได้ส่งเสริมให้ ชุมชนมีอาชีพที่ดีขึ้นมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ทางศูนย์นะครับทางท่านผอ.ศูนย์เนี่ยได้ ให้ความสนใจและพยายามที่จะบูรณาการทุกภาคส่วน ในการทำงานร่วมกัน เราทำงานคนเดียวคงคงคงไม่ดี ที่สุดดังนั้นเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจาก ทุกภาคส่วน ทั้ง พื้นที่เองท้องถิ่นเองกำนันผู้ใหญ่บ้านเอง กลุ่มสตรีเองแล้วก็ยังมีปราชญ์ชาวบ้านที่มาช่วย ในการถ่ายทอดภูมิปัญญาต่างๆที่ ที่จะต้องสื่อสารกันต่อไปอันนี้ก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ทาง ศูนย์ได้พัฒนารูปแบบต่างๆแล้วก็มีความหลากหลายทาง อาชีพนะครับ ก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องประชาชน ที่ยังมีความต้องการที่จะฝึกอาชีพด้านต่างๆตามความต้องการของตนเอง ก็สามารถที่จะติดต่อมาที่
ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดเชียงราย
ศูนย์ ได้เลย ตรงนี้ก็จะถือว่าเป็น ช่องทางหนึ่งที่จะ เสริม อาชีพที่ มั่นคงแล้วก็สามารถที่จะเข้า ตลาดแรงงานได้เลย รุ่นนี้ก็มี จำนวนมากนะครับที่จบแล้วสามารถ มีงานทำเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็น ข้อดีอันหนึ่งของการฝึกอาชีพของ ศูนย์ฝึกอาชีพของเรานะครับอันนี้ก็ <coughs> อยากจะเชิญชวนว่าพี่น้องประชาชนท่านใดที่หรือกลุ่มใด มีทักษะฝีมืออยู่แล้ว แต่ต้องการที่ต่อยอด ให้เกิดกระบวนการ <coughs> ให้สินค้ามีคุณภาพที่ดีขึ้น มีรูปแบบที่สวยงาม มีแพ็กเกจที่ดีก็สามารถที่จะติดต่อ แล้วก็ขอ มาอบรมเพิ่มพูนความรู้ ได้เลยครับ
ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ของเชียงรายใช่ไหมฮะ
ถ้า
ครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือ
ครับ
เชียงราย พะเยา แพร่ น่านค่ะจัง
รับผิดชอบอยู่สี่จังหวัดครับ
ทางมูลนิธิจะให้การสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมอาชีพสตรีกับศูนย์อย่างไรบ้างครับ
มูลนิธินี้นะครับ <coughs> มูลนิธิตั้งขึ้นมาเพื่อจะ ดูแลทาง ส่วนราชส่วนราชการแล้วก็ผู้ ผู้ที่สำเร็จการฝึกอบรมไปแล้วนะครับ ว่า <coughs> เขา มีปัญหาที่ ที่ต้องการความช่วยเหลืออะไรที่ในระบบราชการไม่สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือได้ มูลนิธิก็จะเข้าไปดูแลในส่วนที่ ราชการ ไม่สามารถช่วยเหลือได้ ไม่ว่าจะเป็น <coughs> ในเรื่องของ เงินทุน สมมติ ขาดขาดเหลือเงินทุน เป็นครั้งคราวเราก็สามารถที่จะไป ช่วย ช่วยเหลือแล้วก็ให้ก็ส่งคืนกับมูลนิธิ
เอ่อเรื่องเงินทุนนี้ผ่านทางศูนย์หรือว่าผ่านทางตัวบุคคลเลยที่มาร้องขอช่วย
ก็ถือว่าเป็นการ ของกลุ่มครับ
ทางศูนย์ใช่ไหมครับครับ
เพราะว่าทางทางศูนย์นี่จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วเราก็ดูแลกลุ่ม และในส่วนของ ศูนย์มูลนิธิก็ดูแลในส่วนของไม่ว่าจะเป็น ค่าจ้างสมมุติว่ามีลูกจ้าง ชั่วคราวแล้ว ที่ งบประมาณมาไม่ทันมูลนิธิก็จะสามารถที่จะดูแลในส่วนนี้ครับแล้วก็ เมื่องบประมาณมาก็ส่งคืนกับมูลนิธิก็เป็นการดูแลทั้ง ราชการเองดูแลทั้งกลุ่มเองด้วย อันนี้ก็เป็นการตั้งขึ้นมาเพื่อเพื่อช่วยเหลือให้ให้ให้ศูนย์เนี่ยได้ ทำงานได้สะดวกมากขึ้นไม่อะไรที่เป็นระเบียบที่ติดขัดของทางราชการมูลนิธิก็จะเข้าไป
ในการจัดหาวิทยากรมาช่วยในการอบรมทางอ่ามูลนิธิมีส่วนช่วยเหลือในส่วนนี้บ้างไหมครับ
ส่วนใหญ่มูลนิธิก็จะ แนะนำนะครับ ปราชญ์ชาวบ้านกลุ่มที่ประสบผลสำเร็จให้
อืม
ให้เข้ามา เป็นวิทยากร ให้
ครับท่านผอ.ศูนย์ครับในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาระยะหนึ่งซึ่งทำให้ทางศูนย์ไม่สามารถเปิดการอบรมได้อย่างเต็มรูปแบบหรือเต็มที่หลังจากโควิด สิบเก้า ได้ได้ชะลอตัวลงแล้วเนี่ยครับทางศูนย์อยากจะบอกประกาศอะไรออกไปสู่ผู้ที่มีความสนใจอยากจะฝึกวิชาชีพครับ
ค่ะ ก็ ก็คือตอนนี้ คือ คือจากตอนโควิดนะคะ เราก็พยายามที่จะสื่อออนไลน์นะคะ อ่า ที่อบรมทางผ่านทางออนไลน์ เป็นแบบทั้ง on-site แล้วก็ออนไลน์นะคะ แต่ตอนเนี้ย ตอนนี้เรา ถ้าหลังโควิดเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็อย่างที่ท่านประธานมูลนิธิได้ได้กล่าวไปว่า เราจะมีการประสานความร่วมมือนะคะ กับทางสถานประกอบการในเชียงรายนะคะ ทั้งในเรื่องของหลังจากกลับกลับเข้ามาแล้วเนี่ยเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ การท่องเที่ยวเริ่มที่จะ ที่จะ กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มีหลักสูตรของเราเนี่ยหลักๆนะคะ ตอนนี้เรื่องของการโรงแรมนะคะ การโรงแรม การบริการและการโรงแรม ซึ่งตอนนี้เราก็ประสานความร่วมมือกับสถานประกอบการนะคะ แล้วก็พยายามจะเชื่อมกับที่สมาคมการโรงแรมของเชียงราย ในการที่จะเปิดหลักสูตรตรงนี้นะคะ เพื่อตอบสนองการตลาด เพื่อรองรับตลาดจะได้ทันต่อความต้องการ ตรงนี้เราก็จะเริ่มเปิดในหลายๆหลักสูตรเนี่ยในเราจะมีตัดเย็บเสื้อผ้านะคะภายในศูนย์เนี่ยหลักสูตรตัดเย็บเสื้อผ้า หลักสูตรการโรงแรม หลักสูตรของหลักสูตรผู้ดูแล ผู้สูงอายุและเด็กนะคะ หลักสูตรนวดเพื่อสุขภาพจะเห็นได้ว่าหลักสูตรหลักของเราต่างๆเนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่ตอบสนองซึ่งกันและกันนะคะ ว่าเป็นในการพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วในเรื่องของอาชีพฐานรากของคนในเชียงรายด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นจะเป็นเราก็จะเริ่ม ในต้นปีงบประมาณนี้นะคะ ถ้าจบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเริ่มประมาณพฤศจิกายนนะคะ ที่เรา
อืม
ตอนนี้เราประกาศรับสมัครไปแล้ว ก็จะขอเชิญชวนพี่น้องชาวเชียงราย
อืม
แล้วก็ผู้ประกอบการ แล้วก็ ทุกภาคส่วนค่ะ ถ้ามีคนสนใจก็จะขอรบกวนช่วยประชาสัมพันธ์ให้ว่าให้มาฝึกอาชีพที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดเชียงราย
อืม
รวมทั้งพื้นที่ในรับผิดชอบของจังหวัดพะเยาเชียงรายพะเยาแพร่น่านเราสามารถไปได้นะขึ้นเขาขึ้นเขาลงห้วยเราไปมาหมดแล้วนะคะ
ใช่
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยกลุ่มอาชีพเราจะไปส่งเสริมในชุมชน ที่เราเห็นว่าในชุมชนเราเราเราต้องการจะให้ คนเรามีความสุขอยู่กับครอบครัวในชุมชน ลดการย้ายถิ่นฐานนะคะ แล้วถ้าเขาอยู่กับครอบครัวเขาก็จะมีความสุขทำงานไปด้วยมีอาชีพนะคะ แล้วก็มีความสุขอยู่กับครอบครัว ตรงนี้ก็คือเป้าหมายของเรา ตรงนี้ก็คือกลุ่มที่เราเห็นในวันนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าจะเราจะมีการวันในวันนี้ก่อนที่เราจะมีการมอบวุฒิบัตรในวันนี้เมื่อวานนะคะ เราได้มีการรวมกลุ่มกันระหว่างแลกเปลี่ยนกันระหว่างผู้ประกอบการนะคะ กลุ่มอาชีพ รวมทั้งเด็กเราที่เพิ่งเพิ่งสำเร็จการฝึกที่จะรับประกาศนียบัตร แล้วก็ครูวิทยากรของเราเจ้าหน้าที่เราที่อยู่ในศูนย์เรียนรู้มาแลกเปลี่ยนกันว่าบริบทความเปลี่ยนแปลงของในเรื่องของเศรษฐกิจเองในเรื่องของในด้านอาชีพที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราจะต้องมีความต้องการอะไรสำหรับผู้รับการฝึกที่ควรจะต้องรู้เพิ่มเติมให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง จะมีหลักสูตรอะไรที่เราจะไปต่อยอดให้ให้น้องๆที่จะต้องเข้ามาเรียนในรุ่นใหม่ๆ เราจะได้มีการปรับหลักสูตรเราให้สอดคล้องกับความต้องการ แล้วก็ให้ให้ตอบโจทย์กับบริบทของจังหวัดเชียงรายด้วย แล้วก็จังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบทั้งสามจังหวัดของเรา ตรงนี้ก็จะ
ครับเรียนท่านประธานได้ให้กำลังใจกับผู้ที่ยังว่างงานโดยเฉพาะสตรีนะครับให้ได้มีความหวังในชีวิตในการมาฝึกอาชีพครับ
โอกาสมีเยอะครับทางทางศูนย์ฝึกอาชีพเนี่ยมี เปิด ช่องทางสำหรับผู้ที่ ตั้งใจจะประกอบอาชีพ หรือจะหาอาชีพใหม่ หรือจะพัฒนาทักษะฝีมือของตนเอง ที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้นเนี่ยก็เชิญชวนมา รับการ ฝึกอบรม รับการต่อยอด เพราะว่าเรามี บทเรียนหลายบทเรียนที่เราได้ถอดบทเรียนออกมาแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดให้พร้อมที่จะฝึกให้ ก็เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายและ อีกสามจังหวัดพะเยาแพร่น่าน ที่ต้องการนะครับ เชิญ มาสมัครหรือมาดูเข้าเว็บไซต์ของของศูนย์ มาดูได้ว่า มีอาชีพอะไรบ้างที่สอดคล้องกับความต้องการของท่าน แล้วก็เรา ก็รับรองว่า มา ฝึกอบรมกับเรามาเรียนกับเรานั้น <coughs> ท่านก็ได้จะได้รับความ สบายใจนะครับ ความสุขในการที่จะ ประกอบอาชีพต่อไป แล้วก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจแล้วก็ภูมิใจใน อาชีพที่ท่านมีครับ
เรียนฟรีสวัสดิการดีมีงานทำ เชิญที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดเชียงราย